เราจะไปที่รอยพระบาทกันต่อนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ไม่ไกลนะครับ แล้วก็ ไหนๆก็มาแล้วครับ เนี่ย นมัสการ รอยพระพุทธบาท ไม่รู้ว่ากี่เมตรนะเนี่ย ตรงนี้ต้องวิ่งลงแล้วครับ มาเที่ยวรอบนี้ครับ ออกกำลังกาย คนไหน อ้วนๆนะครับ อยากลดไขมันนี่มาเลย ต้องมาทริปแบบนี้นะครับ ช่วยเบิร์น แคลอรี่ได้ดี ต้นไม้เยอะนะครับ แล้วก็อยู่สูงด้วย แต่ว่า อากาศ ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ครับ ไม่ถึงกับร้อนจัดนะ ยกเว้นว่าขึ้นไปตรงที่สูงๆแบบ ที่ไม่มีต้นไม้นะครับ จุดที่ผมขึ้นไปตรงเจดีย์ อันนั้นก็จะโดนแดดเต็มๆเลย มีคนมาเรื่อยๆนะครับ คนขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็ มีรถลงไปเรื่อยๆ รถที่ให้บริการก็จะเป็น 4 wheel นะครับ เขาจะมีเจ้าหน้าที่คอย บอเรียกกันก็คือ รถนี่จะสวนทางไม่ได้นะครับ ถ้ามีคันหนึ่งกำลังขึ้นมาก็ต้องขึ้นมาให้ถึงจุดหมายก่อน แล้วก็ ส่วนจะลงก็ค่อยลงไปนะครับ จะไม่ได้วิ่งแบบว่าสวนเลนกัน วิ่งได้ขาเดียวขา ขึ้นหรือลงอย่างเดียวนะครับ น่าจะถึงแล้วนะครับเนี่ย โอ้ ต้นไม้นี่สวยมากเลยครับเพื่อนๆ ตรงนี้เป็นกุฏิปฏิบัติธรรมนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปนมัสการ รอยพระพุทธบาทกัน เงียบสงบจริงๆครับ เหมาะมากเลย เป็นที่ปลีกวิเวก จุดนี้คนจะไม่มากันเลยครับ คนก็จะไปตรงที่ เจดีย์กันหมดเลย ไปตรงยอดเขากันหมดเลย น้อยคนที่จะมาตรงนี้ เนี่ยครับไม่มีคนเลย เป็นหลวงพ่อองค์ดำนะครับ ด้านหลังเป็นพระสังกัจจายน์นะครับ ถึงแล้วครับ มีคุณนิติพัฒน์นะครับ ธัญรัตน์ แล้วก็ นันทนวัฒน์และบุตรธิดาสร้างถวายนะครับ ปี 2561 อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับ ตรงเมื่อกี้เป็น พระพุทธบาทจำลองนะครับเพื่อนๆ อันนี้ มาดูอีกที่หนึ่งนะครับ อยู่ตรงนี้ครับขวามือ สองรอยเลยครับเพื่อนๆซ้ายขวา เอ๊ะข้างบนนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรครับเพื่อนๆ ข้างบนก็มีรอยนะครับ นี่ไงเพื่อนๆ
รอยพระหัตถ์ รอยพระหัตถ์
รอยอ๋อเป็นรอยพระหัตถ์นะครับ อันนี้ตรงด้านล่างเมื่อกี้นะครับ เป็นรอยพระบาท
ตรงนี้เป็นที่ปฏิบัติธรรม
เงียบสงบมากเลยครับ เหมาะจริงๆครับ โอ้นี่ไงเพื่อนๆด้านล่างมีศาลาเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมเต็มเลย ไม่แน่ใจว่ามีพระจำพรรษาอยู่หรือเปล่าครับ เพราะยังไม่เห็นพระเลย เงียบสงบมากเลยเพื่อนๆ น่าปฏิบัติธรรมมากเลยครับ มองไปด้านล่างก็จะเห็นเป็นทุ่งนาข้าวนะครับ เขียวขจีเลยกำลังเขียวเลย อันนี้เป็นจุดที่ผมถ่ายลงมาจากด้านบนเมื่อกี้นะครับ ธรรมชาติมากเลย จะมีป้ายเป็นบริกรรมพุทโธ โอ้ทางเดินเป็นหินอย่างดีเลย
กุฏิหลวงปู่
เป็นกุฏิหลวงปู่ไพบูลย์สุมังคโลนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็จะเดิน ไปที่จุดลงรถนะครับ ก็ นั่งรถกลับ ขาขึ้นก็เท่าไหร่นะ 10 นาที ขากลับก็ น่าจะประมาณนี้แหละครับ 10 นาที เพราะว่าทางมันชัน เสร็จแล้วเราก็จะไป ยาวเลยครับ เราจะไปที่ ม่อนแจ่ม ไม่รู้ว่าระหว่างทางจะมีจุดไหนแวะให้พักเที่ยวได้หรือเปล่า ถ้ามีจุดไหนที่น่าสนใจก็เดี๋ยวจะ ถ่ายคลิปมาฝากเพื่อนๆกัน เดี๋ยวไปเจอกันต่อคลิปหน้านะครับ